อิงฟ้าหนูเป็นอะไรคะลูก ฮะ เป็นอะไรคะลูก
ไม่รู้แม่
อะไรนะคะ หนูทำไมคะลูก
เป็นห่วงแม่
เป็นห่วงแม่ทำไมอะคะลูก ฮะ หนูเป็นห่วงแม่ทำไม เรื่องอะไร เป็นห่วงแม่เรื่องอะไร
ดอก
ฝนมันตก หนูก็เลยเป็นห่วงแม่โธ่เอ้ย แม่เขาดูแลตัวเองได้ลูกนะ หนูก็ต้องห่วงตัวเองนะคะ อ่ะบอกบอกความคิดถึงแม่สิ บอกให้แม่ดูแลตัวเองสิ บอกสิ อ่ะบอกสิ
หนู
อ่ะว่ามา บอกแม่ดูแลตัวเองนะคะ อ่ะบอกสิ
บอกแม่ตัวเองตัวเองนะคะ
อ่ะเดี๋ยวหนูจะนอนแล้วนะคะ บอกแม่ด้วยหนูจะนอนแล้วนะคะ
หนูจะนอนแล้วนะคะ
อ่ะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
อ่ะไม่ต้องร้องไปลูกไปนอน